ตัวนี้แพ้เสีย
ผิดผิดผิด นี่คือสิ่งที่เราจะทำ
ไงเพื่อนรัก
วางไม่ได้
จะว่าไงถ้านายกับฉัน
เดี๋ยวเราค่อยวางใหม่เราก็วางไว้ก่อน
มันแค่จะพิสูจน์ว่าใครเป็นใหญ่
สีเหลืองนี้นะคะเดี๋ยวเหลืองก่อน
เพิ่งจะบอกเนี่ยนะ
อันนี้วางไว้ก่อน
เควินออกจากการแข่งขัน เออไม่มีทางหรอก
สีฟ้าโอ้ยเหนื่อยอ่ะงงอ่ะงงสับสน
ฉันแค่อยู่ในกรง
ก็อะไรสีเหลือง แบบนี้อ่าโอ้
ก็ชนะรอบสองสิงโตไม่มีทางจับฉันได้หรอก
โหสวยขึ้นมาทันใด เอ้ยไม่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 เอ้ยมันเกิดตรงไหนเนี่ยเอ้ยเราอยู่ไหนอะ
ว่า
พี่ดู
นี่เราอยู่ส่วนไหนเนี่ย
สกายวอลบัคมีคนใช้ skin เดียวกันเหรอเด๊ะๆที่มันสร้างเองอะ
โอ้ยแล้วเราทำไงเดี๋ยว ไม่เป็นไรหรอกดีใครนอนไปก็สนุกดีแต่แบบนี้มันไม่สนุกเลยอะเราต้องทำแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่าเออโอเคเลยอย่างนี้ตื้อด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 ื้อแล้วคนจะเข้ามาไงก็ลบเตียงนี้ออกไม่ต้องวางเตียงนี้หรอกอืม
ฉันจะช่วยให้ฉัน
ดีไหมแบบนี้
สอง
สวยไหม โอเคเลย
แล้วก็โชคออกจากการแข่ง อีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็ต้องทำเรื่องนี้ด้วยโอ้โหนึกว่าโรงพยาบาลดู แต่มีคนเข้ามาเล่นเยอะๆไงถือว่ามีคนเข้ามาเล่นสักหนึ่งล้านคนอะไรเงี้ย
หุยจะเริ่มแล้วยิบ
แต่ว่าแล้วคนดูไม่ถึง สิบเลยตลก เอาเฮ้ยไปนอน นอนเพดานแล้วเนอะ
เล่นนอกกับ
เอ้ยวางผิด
ออกจากการแข่งขันก็ข้อเจ็ดห้ามร้อง
เอ้ย อ่ะเฮ้ยทำผิด
ออกจากกรงไปแล้วและคนที่กำลังจะแพ้ก็ด้วยนะ
โอเค
นายสิที่กำลังจะแพ้หลังโดนโจมตีด้วยประจุลบของ
แล้วนี่คือเอา นี่คือการตกแต่งบ้านของเราเป็นบ้านเราจะดูโล่งใช่ไหมไม่เอาหรอกไม่ไหว
เดียวกันกับฉันนั่นแหละเอาใช่
สร้างเยอะหรอ ไม่สร้างแล้วหรอ
โชคกับโรชออกจากการแข่งขัน
ร้านอะไรค่ะตามบอกมาก่อน
โอเค ไปต่อยกสาม
เออใช่ แบตนี้ยี่สิบเจ็ดแล้ว แบตเหลือยี่สิบเจ็ดแล้วนะ ห้าหกเจ็ดอีกสามเปอร์เซ็นต์
คนแรกที่ใช้บอร์ดเซิร์ฟกลับไปหาคอนเวอร์และ
เคยเห็นแล้วเหรอตลกยังไม่เคยเห็น skin เราเลย
ใช่เขาอยู่นั่น และถ้วยของฉันด้วย
ถ้าชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยมันเหนื่อยนะ มันจะแบบว่าเมื่อยมือกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันติดสายชาร์จไง เดี๋ยวมันระเบิดด้วยกลัว
ไอ้พวก
เออเรารู้แล้วเออเคยเห็น skin เราย่างเดี๋ยวจะทำ
นี่สิ ซุปเปอร์โลมาเควิน
แบบดู skin ให้เลย
จะต้องชนะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะร้อน
ฉันคือนกที่เก่งที่สุดหายตัวทำฉันแพ้มาสองครั้งแล้วเราต้องหาวิธีใหม่เอาชนะถ้วยนั่นให้ได้ และลูกยาง ฮ่าชุ่มฉ่ำไหม
นี่เป็นประมาณนี้
และ ไทเลอร์แพ้แล้ว
และซุปเปอร์โลมาเควินกำลังขึ้น
โอ้จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ระวังหน่อยคลื่นจาก Energy Board มักจะแรง
โอเคเราจะมาสาธิตการกระโดดลงลาวาว่ายน้ำลาวากันเถอะ
เป็นหายนะก็ได้นะ
เอ้ยเกือบแล้วเกือบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกือบยังไม่พอ วิธีกระโดดน้ำลงลาวาดูดีค่ะหนึ่งสอง ปึ๊บ
โปรดเลี้ยวขวา
ค่ะมาเลยค่ะเราก็จะได้ว่ายน้ำว่าลาลา
โปรดเลี้ยว
พลาด
ลาลาสบายจังเลย
ในที่สุดก็ได้จับคนของผมและได้ถ้วยซุปเปอร์คัพ
อ๋อนี่มันคือออนเซ็นค่ะ มันเป็นออนเซ็นนะโอ้ยเดินยากมากเลยจะบอกให้เดินแบบโอ้ยโดนโอเคเราจะมาทำการเดินกันเอ้ยนี่เราเดิน
ไปไหนอ่ะ ฉันจับเขาแล้วแม้ว่าฉันคือแชมเปี้ยนซุปเปอร์นูบซุปเปอร์คัพ
มันยากอ่ะ โอ้คนบาง มันเดินยากมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสมมติเราจะเดินเข้าไปในโรงงานนั้นนะ
คุณเป็นกรรมการเนี่ย กฎข้อสอง ทุกคนต้องเข้าร่วม
เออ
ไม่งั้นถูกตราหน้าว่าเป็นพวกชอบโด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเดินยากมากเลยนะ
เฮ้ยไปนี้ได้ไงเนี่ย
โอเคทีนี้จะมาเดินออกเอ้ยเดิน
ฉันอยู่ด้วยทุกรอบและฉันพาคนโบกธงไปทุกครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดินยากอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเราจะเดินออกจากโรงงานกันเถอะ
ซึ่งก็คือจับตัวเขาได้ ตามกฎข้อแปดที่ฉันเพิ่มกำหนดคือ
เดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย
แปลว่าเธอเป็นผู้ชนะ
มันไปแต่มันไปตรงข้ามกันอ่ะเดี๋ยว
ใช่
นี่เรามาทำอะไรกันตรงนี้
ฉันคือราชินี
เดี๋ยวนะ
ของฉัน
โอเคทีนี้เราจะไปที่เข้าไปในรถ
อ๋อเหรอ งั้นสนุกกับซุปเปอร์นูบซุปเปอร์คัพไป
เดินผิดเดินผิดเดี๋ยวเดิน
จนกว่าจะถึงสุดยอดนะล้างตาพลัง
เฮ้ย ทางนี้แหละเออ
ใช
ประตู่
เดี๋ยว
ผิดเฮ้ยเดินผิด
คนโบกธงไปไหนแล้วล่ะ
ทำไมเปิดประตูไม่ได้อะอ้าว
ฉันพาเขากลับไป sector G เจ็ดขีด
เปิดประตูไงอะ
Z เก้า
เออ
คุณเจอเขาที่นั่นใช่ไหม
ไม่ใช่โอ้โหตายแล้ว
ไม่ใช่ โปรดเลี้ยวขวา
เดินแล้วเราจะเดินเข้าไปยังไง
โปรดเลี้ยวขวา โปรดเลี้ยวขวา
เดินเข้าไปยังไงนะโอ้โหตายแล้ว
โปรดเลี้ยวขวา
เส้นหูของคนค่ะ
แบทวอล
เฮ้ยเดินเข้าไปไม่ได้อ่ะ
สมบูรณ์แบบอยู่เงียบเงียบสงบได้กินขนมเงียบเงียบและพัฒนาสมอง
เฮ้ยมันยากมากเลยอ่ะเดี๋ยว เข้าค่ะ เสร็จแล้วเข้าได้แล้ว กดไม่ได้
พาสมอน
โอ้ยเหนื่อยทำแบบเดิมเถอะ
เยี่ยม ในที่สุดก็กำจัดตัวสุดท้ายและบอสที่แข็งแกร่งที่สุดได
สร้างอะไรดีบอกมาเลยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเราเมื่อยบอกมาเลย้ค่ะเดี๋ยวสร้างให้ ตอนนี้เหนื่อยอ่ะ
เฮ้ย
ภารกิจล้มเหลว เริ่มต้นใหม่ข้อมูลทั้งหมด
ไม่ เออไม่อยากไปโรงเรียนเลยอ่ะเหนื่อยอ่ะ
เพอร์ซิมอน
บี ดับเบิลยู
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็จะไม่ได้สร้างไปทุกวันเลยล่ะค่ะเพราะว่าเหนื่อยทุกวันเลย
ฉันชอบลูกลัคกี้ใหม่จังเลยล่ะ
ไม่อยากไปโรงเรียนเลยอ่ะ
นายอย่าแม้แต่
เรากระโดดลงจากไฟเออนี่เราดูวิธีทำให้หายเหนื่อยนะมามามา จะทำให้สนุกมากคือเคยสร้างอะสนุกมากเลยจะบอกให้มาเดี๋ยวทำให้ดูนะ
แจ่มใสนะออกไปเดินเล่นสักทีฉันจะเลิก
วิธีสร้างนะคะอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมีนี่เลยเดี๋ยวหนึ่งหาอยู่ ใยแมงมุมนะคะแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่ทำนะแล้วก็ แบบนี้ค่ะ